สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจซาน่ามีเดียทุกๆท่านนะคะ พามาชมบรรยากาศการนำรถยนต์ Suzuki ciaz ขึ้นรถสไลด์เพื่อจัดส่งไปยังปลายทางนะคะ ซึ่งลูกค้าจะรอรับรถที่บ้านนะจ๊ะ คันนี้จ้า บอกแล้วว่าออกรถกับ เอ เอ็น เอ็น Auto Sale นะคะ ออกรถกับซาน่ามีเดียนะคะ ลูกเพจทุกท่านอุ่นใจได้สบายใจได้เลยจ้า เรามีบริการส่งรถให้ถึงบ้าน นี่เลยค่ะ เราจะนำรถของลูกค้าขึ้นสไลด์นะคะ ปลอดภัยอุ่นใจแน่นอนนะคะ นี่คือบริการดีๆจาก เอ เอ็น เอ็น Auto Sale Group นะคะ จาก Suzuki นราธิวาส Suzuki สุไหงโกลกจ้า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดใน ประเทศนี้นะคะ ออกรถกับเราได้เลย เรามีบริการจัดส่งรถให้ถึงที่กันเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจรถยนต์ Suzuki ทุกรุ่นนะคะ ติดต่อซาน่ามีเดียได้ค่ะ ลูกเพจ แฟนเพจซาน่ามีเดียนะคะ บริการจัดเต็มนะคะ อุ่นใจสบายใจแน่นอนเลยจ้า คันนี้กำลังเตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ รอรับรถสวยๆ รอรับรถ งามๆที่บ้านได้เลย คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ออกรถศูนย์บาทหรือว่าฟรีดาวน์ ใครที่สนใจรถยนต์ Suzuki ciaz ซีดานนะคะ เรียกได้ว่า ห้องโดยสารกว้างขวาง โอ่โถงสะดวกสบายนะคะ ออกรถฟรีดาวน์สนใจนะคะ โดยเฉพาะแฟนเพจซาน่ามีเดียนะคะ ก็สามารถที่จะ ทักมาพูดคุย inbox สอบถามได้จ้า อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะคะว่ารถลงล็อกเรียบร้อยไหมสำหรับการเดินทางไกลนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดติดดาว กด follow แฟนเพจซาน่ามีเดียด้วยจ้า ไปแล้วจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย